แคมเปญคาร์เนชั่นที่ 1 ความอร่อยลุ้นบ่อยโดนใจทุกรางวัล ฟังนี้แล้วลุ้นตัวโก่งกันเลยใช่ไหมฮะ ว่า 1 รหัสนะฮะคุณสามารถที่จะลุ้นต่อได้ถึง 3 ต่อเลยทีเดียวนะครับผมมาฟังกันดีกว่าต่อแรกครับผม ลุ้นทองคำมูลค่า 10,000 บาท ทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ 20 รางวัล ย้ำนะฮะ ทุกสัปดาห์นะจ้าเราแจกให้เลย ต่อที่ 2 ทองคำมูลค่า 100,000 บาทเราแจกให้ทุกเดือน พร้อมกับแกดเจ็ตและของเด็ดอีกเพียบ ต่อที่ 3 ฟังดีนะครับ ทองคำมูลค่า 1 ล้านบาท 3 รางวัล3 ล้านบาทเอาสิ แจกให้เลยไม่ต้องห่วงเลย ง่ายๆครับผม แค่ส่งรหัสใต้ฝา หรือว่าถุงหรือฉลากเข้ามาที่ Line @CarnationThailand ปิ้งแจกเยอะแจกถี่ขนาดนี้เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้แล้วนะครับ ไปหาซื้อคาร์เนชั่นกันมาเยอะ แล้วก็ส่งมาลุ้นรางวัลด้วยกันนะครับ